จำนวนใดคูณ 81 เท่ากับ 2,754
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
ใช้วิธีการหารยาวในการหาคำตอบ นำคำตอบก็คือ 2,754 มาเป็นตัวตั้ง นำ 81 มาเป็นตัวหารนะคะ 81 หาร 2 ไม่ได้ ต่อไป 81 หาร 27 ก็ไม่ได้นะคะ ต่อไป 81 หารอะไร ไม่เกิน 275 ได้ 81 คูณ 3 ได้ 243 นะคะ 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 8 เป็น 24 ใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้ 1 เส้น ทำการลบเลขค่ะ 5 ลบ 3 เหลือ 2 7 ลบ 4 เหลือ 3 นะคะ 2 ลบ 2 เหลือ 0 ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ได้ 32 ลบกันได้ 32 ต่อไปยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆ ก็คือเลข 4 นั่นเองนะคะ ต่อไป 81 คูณอะไรจะได้ 324 ก็คือ 81 คูณ 4 ค่ะ 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 8 เป็น 32 นะคะ 81 คูณ 4 ได้ 324 ใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ ทำการลบเลข 4 ลบ 4 เหลือ 0 2 ลบ 2 เหลือ 0 3 ลบ 3 เหลือ 0 นะคะ คำตอบก็คือ 34 นำ 34 คูณ 81 เท่ากับ 2,754 ตอบ 34 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง